พรไม่ถังทิ้งนะครับเอาไว้กินไปตลาดเขาก็ขายเป็นพืชไปกินกับโปนนะครับ นี่ครับ ผักหวานบ้าน อันนี้ก็เป็น หมากสีดาฝรั่งนะครับเป็นเก็บเลย แก่ๆพอดีกินเลยครับเต็มฝักเลย นี่ครับเยอะๆเลยไม่ต้องซื้อนะครับ เยอะเลยครับ
ก็ว่าไปนะครับนี่ไหมครับอันนี้แครอทก็ของอยู่ในตู้เอามารวมกันก็จะหลากหลาย อันนี้ก็ดอกแคนานะครับเริ่มดำนะครับเพราะว่าสายแล้วเนาะเขา
อ่อนพอดีพอดีนะครับดูสิครับ นี่กระโดงกระถินนะครับเดี๋ยวพรจะเข้าไปเก็บนะครับเข้าไปเก็บเข้าไปเก็บ นี่ครับ พอเก็บ
จะดำ เวลาเขาร่วงเลยเขาจะดำครับเขาจะเหี่ยวแห้งพอก็เอาไอ้เกสรออกไปแล้วนะครับ ได้แล้วครับเมนูยาม
เรื่อยๆนะครับเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับอาหารยามแลงปนปนครับเจอกันครับ
อันนี้ก็เป็นอ่อนๆแบบอ่อนๆนะครับกินกับป่นเนาะ นี่ก็ผักหวานบ้านผักหวานบ้านพรเก็บกับใบชะพู ผักผงชูรสหรือใบชะยานะ เนี่ยได้เยอะเลยครับเราไม่ต้องซื้อนะครับเสบียงในบ้านนะครับนี่ผักที่เก็บเรียบร้อยแล้วครับผมนี่
เพื่อนอันนี้ก็อ่อนพรก็ได้แล้ว ได้แล้วครับ
นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับพอเก็บแล้วดูสิครับกระถินอันนี้ก็เป็นอ่อนๆแบบอ่อนๆนะครับกินกับป่นเนาะ นี่ก็ผักหวานบ้านผักหวานบ้านพรเก็บกับใบชะพู ผักผงชูรสหรือใบชะยานะ
แหนมเนืองนี่โอเคเลยนะครับดูใบชะพูป้าพร ใบใหญ่มากครับสมบูรณ์มากเลยพร นี่ครับปลูกไว้แต่สมัยนานๆแล้วก็ได้กินตลอดเลยครับ ได้ฝนตะกี้นะครับก็แตกยอดใหม่นะครับ ผักหวานบ้านนะครับเอาไปแกงก็ได้เอาไปลวกวันนี้พอจะเก็บไปกินกับโปนนะครับ นี่ครับ ผักหวานบ้าน อันนี้ก็เป็น หมากสีดาฝรั่งนะครับเป็น
แรงนะครับเสบียงบ้าน ไม่ได้ซื้อเลยวันนี้ไม่ได้ซื้อเลยนะครับผม กระถินน่ากินมาก
นี่ใบชะพูที่พอเก็บมาไส้แดงนะครับ หมากสีดาไส้แดงกำลังออกกำลังติดดอกเลยนะครับเดี๋ยวรีบมาเก็บ เดี๋ยวจะแดด
จะดำ เวลาเขาร่วงเลยเขาจะดำครับเขาจะเหี่ยวแห้งพอก็เอาไอ้เกสรออกไปแล้วนะครับ ได้แล้วครับเมนูยามจะดำ เวลาเขาร่วงเลยเขาจะดำครับเขาจะเหี่ยวแห้งพอก็เอาไอ้เกสรออกไปแล้วนะครับ ได้แล้วครับเมนูยาม
ร้อนนี่ครับ ผักอีเลิศนะครับผักอีเลิศ ผักหวานบ้านเดี๋ยวไป
แรงนะครับเสบียงบ้าน ไม่ได้ซื้อเลยวันนี้ไม่ได้ซื้อเลยนะครับผม กระถินน่ากินมากๆ
นี่ใบชะพูที่พอเก็บมาไส้แดงนะครับ หมากสีดาไส้แดงกำลังออกกำลังติดดอกเลยนะครับเดี๋ยวรีบมาเก็บ เดี๋ยวจะแดดเก็บเลย แก่ๆพอดีกินเลยครับเต็มฝักเลย นี่ครับเยอะๆเลยไม่ต้องซื้อนะครับ เยอะเลยครับเก็บกระถินแก่กันครับ ไปเก็บกระถินเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่เพื่อนๆนี่ครับเห็นไหมเพื่อนๆ พรไม่ถังทิ้งนะครับเอาไว้กินไปตลาดเขาก็ขายเป็นพืชไปกินกับโปนนะครับ นี่ครับ หวานบ้าน อันนี้ก็เป็น หมากสีดาฝรั่งนะครับเป็นแต่ก่อนนี้โอ้โหเก็บแต่ก่อนนี้เก็บขอกันได้อะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวนี้เขาเป็นเศรษฐกิจไปแล้วไปได้แล้วครับเก็บไปกินกับโปนนะครับ นี่ครับ หวานบ้าน อันนี้ก็เป็น หมากสีดาฝรั่งนะครับเป็น กระถิน บริเวณบ้านพรเยอะเลยครับอันนี้ยอดอ่อนเนาะเดี๋ยวเด็ดยอดอ่อนไปกินด้วยเนาะไม่ใช่ยอดอ่อนฝักอ่อนนะครับเอาไปกินด้วยเดี๋ยวเอาไปกินด้วยนะครับ เดี๋ยวเก็บกระถินแก่กันครับ ไปเก็บกระถินเห็นไหมครับเพื่อนๆพอชอบกินใบชะพูเนาะ เอามากินเมี่ยงโอ้โหกับเก็บกระถินแก่กันครับ ไปเก็บกระถินเห็นไหมครับเพื่อนๆ กระถิน บริเวณบ้านพรเยอะเลยครับอันนี้ยอดอ่อนเนาะเดี๋ยวเด็ดยอดอ่อนไปกินด้วยเนาะไม่ใช่ยอดอ่อนฝักอ่อนนะครับเอาไปกินด้วยเดี๋ยวเอาไปกินด้วยนะครับเดี๋ยว
ก็ว่าไปนะครับนี่ไหมครับอันนี้แครอทก็ของอยู่ในตู้เอามารวมกันก็จะหลากหลาย อันนี้ก็ดอกแคนานะครับเริ่มดำนะครับเพราะว่าสายแล้วเนาะ
พอชอบกินใบชะพูเนาะ เอามากินเมี่ยงโอ้โหกับไส้แดงนะครับ หมากสีดาไส้แดงกำลังออกกำลังติดดอกเลยนะครับเดี๋ยวรีบมาเก็บ เดี๋ยวจะแดดเก็บกระถินแก่กันครับ ไปเก็บกระถินเห็นไหมครับเพื่อน
เนี่ยได้เยอะเลยครับเราไม่ต้องซื้อนะครับเสบียงในบ้านนะครับนี่ผักที่เก็บเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ อันนี้ก็เป็นอ่อนๆแบบอ่อนๆนะครับกินกับป่นเนาะ นี่ก็ผักหวานบ้านผักหวานบ้านพรเก็บกับใบชะพู ผักผงชูรสหรือใบชะยานะครับนี่เดี๋ยวพรแช่น้ำให้เขาฟื้นนะครับเดี๋ยวตอนเย็นก็ จะลวกจะนึ่งครับนี่เดี๋ยวพรแช่น้ำให้เขาฟื้นนะครับเดี๋ยวตอนเย็นก็ จะลวกจะนึ่งอันนี้ก็เป็นอ่อนๆแบบอ่อนๆนะครับกินกับป่นเนาะ นี่ก็ผักหวานบ้านผักหวานบ้านพรเก็บกับใบชะพู ผักผงชูรสหรือใบชะยานะครับ นะได้ฝนตะกี้นะครับ ก็แตกยอดใหม่นะครับ ผักหวานบ้านนะครับ เอาไปแกงก็ได้ เอาไปลวกวันนี้พอจะเก็บเรื่อยนะครับ เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ อาหารยามแลงปนครับ เจอกันครับ ครับหญิงจะพรแช่น้ำให้เขาฟื้นนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นก็ จะลวกจะนึ่ง
เพื่อน อันนี้ก็อ่อนพอก็ได้แล้ว ได้แล้วครับ
นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ พอเก็บแล้วดูสิครับกระถิน ได้เยอะเลยครับ เราไม่ต้องซื้อนะครับเสบียงในบ้านนะครับ นี่ผักที่เก็บเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ ได้เยอะเลยครับ เราไม่ต้องซื้อนะครับเสบียงในบ้านนะครับ นี่ผักที่เก็บเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ อันนี้ก็เป็นอ่อนๆแบบอ่อนๆนะครับ กินกับป่นเนาะ นี่ก็ผักหวานบ้าน ผักหวานบ้านพรเก็บกับใบชะพู ผักผงชูรสหรือใบชะยานะ
นี่เพื่อนๆนี่ครับเห็นไหมเพื่อนๆ พรไม่ถางทิ้งนะครับ เอาไว้กิน ไปตลาดเขาก็ขายเป็นพืช
เรื่อยๆนะครับ เจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับ อาหารยามแลงปนครับ เจอกันครับ
อ่อนพอดีพอดีนะครับ ดูสิครับ นี่กระโดงกระถินนะครับ เดี๋ยวพรจะเข้าไปเก็บนะครับ เข้าไปเก็บ เข้าไปเก็บ นี่ครับ พอเก็บ
ร้อน นี่ครับ
ผักอีเลิศนะครับ ผักอีเลิศ ผักหวานบ้าน เดี๋ยวไป
ร้อน นี่ครับ
ผักอีเลิศนะครับ ผักอีเลิศ ผักหวานบ้าน เดี๋ยวไป
อันนี้ก็เป็นอ่อนๆแบบอ่อนๆนะครับ กินกับป่นเนาะ นี่ก็ผักหวานบ้าน ผักหวานบ้านพรเก็บกับใบชะพู ผักผงชูรสหรือใบชะยานะครับนี่เดี๋ยวพรแช่น้ำให้เขาฟื้นนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นก็ จะลวกจะนึ่ง
เก็บเลย แก่ๆพอดีกินเลยครับ เต็มฝักเลย นี่ครับ เยอะๆเลย ไม่ต้องซื้อนะครับ เยอะเลยครับ
พอชอบกินใบชะพูเนาะ เอามากินเมี่ยง โอ้โห กับ
เก็บกระถินแก่กันครับ ป้าย ไปเก็บกระถิน เห็นไหมครับเพื่อนๆ เก็บกระถินแก่กันครับ ป้าย ไปเก็บกระถิน เห็นไหมครับเพื่อนๆ ร้อน นี่ครับ ผักอีเลิศนะครับ ผักอีเลิศ ผักหวานบ้าน เดี๋ยวไปเก็บไปกินกับป่นนะครับ นี่ครับ ผักหวานบ้าน อันนี้ก็เป็น หมากสีดาฝรั่งนะครับ เป็นแหนมเนืองนี่โอเคเลยนะครับ ดูใบชะพูป้าพร ใบใหญ่มากครับ สมบูรณ์มากเลยพร นี่ครับ ปลูกไว้แต่สมัยนานๆแล้วก็ได้กินตลอด
จะดำ เวลาเขาร่วงเลยเขาจะดำครับ เขาจะเหี่ยวแห้ง พอก็เอาไอ้เกสรออกไปแล้วนะครับ ได้แล้วครับเมนูยำได้เยอะเลยครับเราไม่ต้องซื้อนะครับเสบียงในบ้านนะครับนี่ผักที่เก็บเรียบร้อยแล้วครับผมนี่
เก็บเลย แก่ๆพอดีกินเลยครับเต็มฝักเลย นี่ครับเยอะๆเลยไม่ต้องซื้อนะครับ เยอะเลยครับ
ครับนี่เดี๋ยวพรแช่น้ำให้เขาฟื้นนะครับเดี๋ยวตอนเย็นก็ จะลวกจะนึ่ง
เพื่อนอันนี้ก็อ่อนพรก็ได้แล้ว ได้แล้วครับ
นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับพอเก็บแล้วดูสิครับกระถิน
นี่เพื่อนๆนี่ครับนี่ไหมเพื่อนๆ พรไม่ถังทิ้งนะครับเอาไว้กินไปตลาดเขาก็ขายเป็นพืช
พอชอบกินใบ